สวัสดีครับ HENG_ASAWARIT ครับ
อ่า พรุ่งนี้รายการจะ on air แล้วเดี๋ยว เป็นไงบ้าง
บอกว่าตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเราเก็บตัวกันมา 1 ปีเต็ม แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นเทปแรกของเราที่ on แล้ว อยากให้ทุกคนแบบเห็นว่าพวกเราทำอะไรกันมาบ้าง อยากจะโชว์ความสุขให้ทุกคนได้รับครับ
เรียกได้ว่าเป็นการทำงานร่วมงานกับเพื่อนนอกค่ายเป็นยังไงบ้าง
ทั้ง 19 ชีวิตแล้วไม่ใช่แค่เพื่อนนอกค่าย เพราะว่าผมอ่ะเป็นพี่ที่โตที่สุดในรายการ แล้วก็จะทำงานกับน้องที่แบบมีอายุ 15 16 17เนี่ยครับ ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าคนละเจน แต่ก็สนุกสนาน เพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยคือเขามีความสามารถรอบด้านมากๆ แล้วก็แบบน้องๆทุกคนน่ารัก ใช่ครับ
และเราล่ะแบบได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรกับน้องๆบ้าง
คือผมอาจจะเป็นผมว่าผมจะเป็นฝั่งได้รับมากกว่า เพราะว่าอยากเพลงเข้าไปอย่างเงี้ยมีหลายอย่างที่แบบเพลงไม่เคยทำเช่นแบบว่าการเรียนเต้นแบบจริงจัง การเรียนร้องเพลง การ produce เพลงต่างๆ ที่แบบเฮ้ยมันจะมีน้องที่คอยแนะนำว่าพี่เฮงผมว่าพี่เฮงอ่ะ อาจจะลองร้องคีย์นี้ไหมคีย์นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ เราได้พัฒนาตัวเองได้แบบหลายๆด้านมากๆครับ
เรียกได้ว่าคุณเองก็มี skill ในการร้องการเต้นอยู่ในระดับหนึ่งพอไปอยู่ในรายการมันเพิ่ม skill อะไรเราบ้าง
คือต้องบอกว่ามันเพิ่มมากจริง ๆ เพราะว่าแบบไปอยู่ตรงนั้นอ่ะคือเรา ได้สัมผัสจริง ๆ ว่าเวลาคนที่เก่งมากๆเขา perform กันเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ยครับ เหมือนเราก็ต้องพยายามถีบตัวเองแบบยกระดับมาตรฐานตัวเองขึ้นมาให้มัน เทียบเท่าพวกเขามันเลยทำให้แบบเราต้องฝึกหนัก เราฝึกร้องฝึกเต้น มีฝึกแรปมีฝึกกีตาร์อะไรมากมาย แล้วก็เชื่อว่าแบบมันพัฒนาตัวผมเยอะมาก แล้วก็เผื่อว่าเราจะได้เอามาใช้ภายนอกแล้วก็เพื่อ entertain ทุกคนด้วยครับ
แล้วอย่างนี้เขาจะมีแบบ skill ในการแต่งเพลงด้วยเปล่า
คือจริงๆอ่ะเป็นหนึ่งในความฝันที่เฮงอยากทำมานานแล้วนะแต่งเพลงอะไรก็พยายามปรึกษาอยู่เพราะว่าหลาย ๆ คนในนั้นก็คือทำเพลงกันเองอะไรเงี้ยผมก็พยายามว่า ถามเขาว่าเริ่มต้นเริ่มแรกเราต้องเขียนอะไรยังไงก่อนเขาก็ให้คำแนะนำมาดีครับ ใช่ครับ
เรียกได้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะได้เห็นเพลงที่เฮงแต่งหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ครับก็ไม่แน่ฝากแบบถ้าอยากชมอยากฟังกันก็แบบฝากให้กำลังใจใน The Two ก่อนแล้วถ้าแบบ feedback เป็นยังไงเราค่อยแบบเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ถ้าถามในอนาคต feedback มีคนอยากให้คุณแต่งเพลงคุณคิดว่าเพลงแรกของคุณจะเป็นแนวไหน
สำหรับเพลงก็คงต้องเป็นเพลงรักอะครับ หนีเพลงรักไม่พ้นครับ
เออ เพราะว่าเรามีประสบการณ์รักเยอะหรือเปล่า
เพราะว่าเราแบบ ชอบอารมณ์นี้ไง เราอาจน่าจะถ่ายทอดได้ดีอะไรอย่างนั้นครับ
แล้วอย่างนี้จะมีแบบ guest มา featuring หรือว่าอะไรอีกไหม
ก็คนแรกก็คิดไว้แล้วครับ ว่าจะเป็นใครครับ
ค่ะ
ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละครับ ว่าคือใคร
เซ้งเหรอคะ <laughs> อ๋อเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ก็มีคุยกันไว้ใช่แบบว่าเรามาเล่นกีตาร์ร้องเพลงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าชอบดนตรีเหมือนกันด้วย
อ่า อ่ะเห็นทางค่ายก็ปล่อยแบบเพลง cover อะไรอย่างเงี้ยออกมาด้วย
ใช่ไหมเราแบบ ช่วงนี้ก็มีเพลง cover ปล่อยกันเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกัน
พูดถึงรายการหน่อยที่คุณเพิ่งมีรายการใน YouTube เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับผม
รายการใน YouTube
ต้องบอกว่านิทานเสียเลี้ยงแกะครับอย่างแรกเลยขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่ให้การตอบรับแล้วก็ ผมจะพัฒนาตัวเองในทุกเทปเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ผมได้มาแบบมาพูดเพราะจริงๆแล้วผมอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนพูดไวพูดอาจจะไม่รู้เรื่องแต่แบบมีคนบอกว่าเฮ้ยเฮงเราทำได้ ลองทำดูก่อนแล้วก็แบบโอเคไม่เสียหายเราทำเราก็ได้ประสบการณ์เราก็ทำแล้วมีแบบ feedback กลับมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเฮงเป็นคนเล่าเรื่องรู้เรื่องนะแต่ว่าอาจจะติดพูดไวพูดอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาปรับ แล้วก็บอกเลยว่าแขกรับเชิญใน EP ต่อไปเนี่ยพีคแน่นอน ฝากติดตามด้วยนิทานเสียเลี้ยงแกะ
แล้วทำไมคุณถึงเลือกคอนเซ็ปต์รายการเป็นแบบนี้
คือเราอ่ะอยากให้ทุกคนที่เครียด มาทั้งวันเนี่ยฟังรายการเรา
ให้เครียดกว่าเดิม
ตื่นเช้ามาอาจจะมึนๆหัวนิดหน่อยเอ๊ะ
เอ้ ย
ก็คือแบบว่าอยากให้เขาฟังอยากให้เขา relax แล้วก็อยากให้เขามีความสุขเลยครับก่อนนอนใช่ก็เลยเป็นนิทานเสียเลี้ยงแกะขึ้นมา
อ่ะงั้นให้เฮงฝากรายการ The Two แล้วก็ รายการ The Two ไว้ด้วย
ก็นะครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจให้บทบาทใหม่ของเฮงด้วยนะครับทั้ง The Two Duo Boys Project นะครับโปรเจกต์ที่จะหาดูโอของ วงการ T-Pop นะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ 3 ทุ่มครึ่งที่ช่อง Workpoint นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 3 EP แรกออกแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการคือนิทานเสียเลี้ยงแกะทางช่อง YouTube Idol Factory นะครับฝากเป็นกำลังใจให้เฮงด้วยครับ